ป้ามาชมกัน แต่งทางปาล์มครับ ตะไลไกลรุกเลยครับเปิดได้เลยครับนะตั้งไม่ต้องเว้น
มึงบอกกันดิแต่งตั้งเหมือนกันก็มวยไล่ไปกันถ้าตอนนี้ทุก เฮ้ย มึงมาใต้คลิปไปที่ไหนแต่งตั้งเหมือนกันก็มวยไล่ไปกันถ้าตอนนี้ทุก ช่วงไหนก็จิน
ปลาไปเล่ต้นนี้แต่งเสร็จแล้วครับ ต้นแต่งเสร็จแล้วครับตอนนี้ลายบอกขึ้นครับ ต่างเก้งครับนะ ฮัลโหลครับ นี่อยู่ที่ปีตอกก็ กับใต้คลิปอยู่ใต้คลิปการแต่งตั้งอยู่ กับเนี่ยผมไปเลยอยู่ไม่ไกลกัน กับ อ๋อเสร็จแล้วครับนะ